งค์กราบสวัสดีน้องแบงค์เป็นห่วงนะคะคุณย่าทวด มือดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ จากน้องแบงค์นะคะ <laughs> อีหยังเนาะวันนี้ก็สร้างน้องวิวีรู้อยู่เดี๋ยว เดี๋ยวน้องวิวีเสียใจภายหลังเด้อ <laughs> โอ้เงิดหลายมีมีมีมาอำให้รู้อีกบ่กล้าตั้งนี่บ่ชื่อนี่ หัวเราะมาถูกใจอีก เดินไปวันละก้าวบ่เสียใจดอกสิเสียใจเฮ็ดหยังบ่บอกเนาะว่าเป็นไผเอาชื่อแปลกๆมาเนาะบ่บ่รู้แล้ว เดินไปวันละก้าวสวัสดีค่ะจากพี่สุดนะคะ พี่พี่พี่ผัดไทยน้องแบงค์สวัสดีค่ะพี่สาวกมลให้กำลังใจมาพี่ดวงสวัสดีค่ะพี่สุดนะคะ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ พี่สาวกมลรัตน์คนสวยแห่งบ้านฟ้าใสจากพี่ชายประสงค์นะคะ พี่สาวกมลรัตน์ให้กำลังใจมาสวัสดีน้องแบงค์จากพี่ดวงนะคะ แม่ขอตัวทำธุระก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่น้อย ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะกำลังใจจากพี่สาวกมลรัตน์นะคะ ขอบคุณนะคะ คุณดวงคะจากพี่สุด คนซื้อเบอร์ก็หัวเราะหน้าเขียวมานะคะ จะไม่เสียใจนะคะ จะเสียใจตรงที่ไม่บอกว่าเป็นใครนะคะ พี่คนซื้อเบอร์ พี่ชายคนไหนเนาะสวัสดีครับ คุณดวงจากพี่ชายประสงค์ สวัสดีคุณประสงค์จากพี่ดวงนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ คนสวยโอเคค่ะแม่น้อย ขอบคุณนะคะแม่น้อยพักผ่อนเลยนะคะทำธุระเลยนะคะแม่น้อย ชีวิตบ้านๆน้องแบงค์สวัสดีครับ คุณ สวัสดีคุณคุณกมลรัตน์นะคะ จากพี่ดวง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนลูกๆหลานๆแม่ขอตัวทำธุระก่อนนะจ๊ะเอาไว้เจอกันใหม่นะทุกคน จากแม่น้อยนะคะ สวัสดีสกิดข่าวเก้าจากพี่ดวง พี่กมลรัตน์น้องแบงค์สวัสดีครับ เอาแอปเปิลมาลูกหนึ่งครับ แบ่งให้พี่ช่างโจหนึ่งลูกครับ <laughs> อ๋อ ต้องแบ่งให้แต่พี่ช่างโจคนหล่อของน้องหนูนัทใช่ไหมเอาอะไรก็ให้แต่พี่ช่างโจใช่ไหมน้องหนูนัทหัวเราะหน้าเขียวมาได้เลยนะคะแอปเปิลสองลูกนะคะแม่น้อยให้กำลังใจมานะคะ ขอบคุณนะคะแม่น้อย น้องเสียประสงค์ชมว่าพี่สวยพี่ก็เขินได้นี่ <laughs> พี่สาวกมลรัตน์เนาะพี่สาวกมลรัตน์เนาะสวยไม่สวยยังไม่เจอตัวจริงเลยชมว่าสวยไว้ก่อนแล้วเนาะพี่สาวกมลรัตน์เนาะสวัสดีรอบห้องนะคะ จากพี่ดวง ยาดอง สวัสดีครับ น้องวิบบี้เลิฟห้าสิบสี่พี่วิพี่แวะมาเสียเสียงนกแก้ว และคิดถึงตามหัวใจสั่งมา พี่พี่ตองเคหรือเปล่าเนาะ พี่ตองเคหรือพี่ดาเนาะยาดองขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะ พี่ดวงก็ให้กำลังใจมา พี่ยาดองให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะ สวัสดียาดองจากพี่ดวงนะคะ คุณป้าตูน้องแบงค์สวัสดีครับ แม่น้อยก็ยังให้กำลังใจนะคะ ยังไม่ไปนะคะแม่น้อยยังห่วงลูกสาวนะคะแม่น้อยแม่น้อยสกิดข่าวสวัสดีค่ะจากพี่สาวกมลรัตน์สวัสดีครับคุณยาดองครับ คุณคุณคุณดวงครับจากพี่ยาดองนะคะอิลีเดอร์พี่กมลรัตน์ <laughs> จากพี่ชายประสงค์นะคะ สวัสดีครับคุณดวงจากพี่เสรี สวัสดีครับคุณดวงจากพ่อเอ็นจีนะคะ สวัสดีคุณเสรีจากพี่ดวงนะคะ ขอบคุณเช่นกันจ้าจากแม่น้อย <laughs> แม่น้อยยังไม่ไปนะคะแม่น้อย สวัสดีครับน้องแบงค์ครับจากพี่ยาดองเดินไปวันละเก้าน้องแบงค์สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยาดองนะคะ จากพี่ชายประสงค์ สวัสดีอีกรอบนะคะ ทุกๆท่านมัดรวมนะคะ จากแม่น้อย ยาดองสวัสดีค่ะจากพี่สายทองนะคะ สวัสดีครับคุณประสงค์ครับ จากพี่ยาดอง สวัสดี เอ็น จี จากพี่ดวงนะคะ น้องแบงค์ครับจากพี่คนซื้อบื้อนะคะ สวัสดีครับยาดองจากคุณพ่อ เอ็น จี พี่อ้อยให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะ พี่อ้อย พี่ดวงน้องแบงค์สวัสดีครับจาก น้องแบงค์นะคะ พี่อ้อยให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะ สวัสดีครับคุณยาดองจากพี่เสรีนะคะ สวัสดีค่ะแม่สายทองจากพี่ดวงนะคะห้าสิบห้า love like ครับขอบคุณนะคะ พี่ชายประสงค์นะคะ <coughs> สวัสดีน้ำอ้อยจากพี่ดวงนะคะ สวัสดีรอบบ้านมัดรวมนะจ๊ะจากพี่วาลีกำลังใจจากพี่ชายประสงค์นะคะ น้องวีฟสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับนางไออู้นางไอคงรอนานเลยเนาะกว่าจะบ้านจะอ่านถึงเนาะนางไอ <laughs> นางไอรอได้นะคะ ถึงจะนานก็รอได้ใช่ไหมนางไอ ลูกดวงสวัสดีค่ะจากพี่ชายประสงค์นะคะ